คลิปนี้เหมาะสำหรับอายุ 18 บวก มีคำหยาบเยอะบ้างแต่ไม่ได้ด่าใครหรอกคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมเจฟนะครับวันนี้ มีเกร็ดเล็กสั้นๆนิดน้อยไม่ใช่สิครับวันนี้เรามีคลิปอะไรเอ่ยใช่แล้วครับ ตอนนี้ คือเรามีอะไรแบบแปลกๆนะครับใน toywars ครับผมที่คนอื่นไม่มีนะครับ นะถึงผมรู้ผมก็ไม่บอกแล้วครับว่าต้องทำยังไงนะครับผม ตอนนี้ปืนอวกาศไปแล้วแล้วก็ไอ้ปืน ฉีดน้ำสงกรานต์ก็ไปเรียบร้อยแล้วครับ นะ ก็ไม่เห็นเป็นไรนะปืนฉีดน้ำไม่อยากได้ผมมีปืนน้ำแข็งนี่นาเนาะโอเค ตอนนี้เราจะโหมดเล่นกันในโหมดบอมกันแล้วกันครับผมไป เดี๋ยวมาดูกันซิว่ามีอะไรแปลกๆไหมใน toywars โหมดนี้แหละ โหมดนี้ถนัดสุดละบอมเก่งที่สุด โกอย่างเดียวคือเฮอนี่แหละจ้ะ โกอย่างเดียวแหละนี่แหละศัตรูชัว ศัตรูของข้าเลย โอ้ยยัง โอ้ยโอ้โหไม่ได้เกาะ โอ้โหอะไรแค่นี้แหละ โอ้ยเก็บก่อน คือเสียงตอนยี่ห้าเนี่ย เสียงยี่ห้าตอนที่ได้ ช่วยนะครับนะถ้าใครเล่น toywars ก็น่าจะรู้ของผมจะไม่ได้ยินนะครับนะ ไปแปลงไฟล์เกมจนกระทั่ง ไม่เหลือความเป็น toywars แล้วล่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้โหไม่ทันจะได้ยิงเลยเก็บก่อน มา โหมดนี้แหละ อะไรวะ โอ้ โอ้ยใครยิงโอ้ย โอ้ย reload เกลียดที่สุด ยิงไปเลย ยิงอย่าหยุดนะ มา โอ้โห เรียบร้อยเลย ฆ่าในทีเดียวแล้วตายครับ ไม่ค่อยเก่งช่วงนี้ฝีมือตกครับนั่นมัวแต่เล่นบีบี และส่วนมากผมจะถูกฆ่าเพราะการโดนลุมนี่แหละครับ แต่ที่เกลียดที่สุดก็คือ reload ครับมันเป็นเรื่องที่ผมเกลียดจริงกว่าเกลียดนะโอ้โห โอ้โหโดนปืนโรโบเคาะสอยตูด แบบ double kill ไม่ได้เลย เพราะจะโดนลุมฆ่าตลอด ใครอะไรวะ โอ้ย นี่ไงไปทั้งคู่เลย ไปเลยเจ๊ เถอะ มากันต่อพี่น้องตู้ตู่นี่ไงยิงไปเลย อะไรวันนี้ได้แต่ช่วยเหลืออย่างเดียวเลยไม่เอา เอาตกกรรม โอ้ มา ตายซะ ตูด อะไรวะเนี่ย มา นี่ไง <laughs> โอ้ยไอ้กากเอ้ยนั่นแหละครับเสียงที่คุณได้ยินแล้วนะครับก็คือเสียงvrzoนี่เอง นะให้ดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับผมจนกระทั่งรู้ว่า มีอะไรแปลกเข้ามาในtoywars ตุยตูด <laughs> ตุยตูด ฝีมือช่วงนี้ฝีมือตกครับนะ เมื่อวานก็ไปแข่งที่โกนะครับผมสุดท้ายก็แพ้ในรอบ2ครับแต่รอบแรกชนะครับ
โอ้แม่เจ้า
นี่นะโอ้แม่เจ้า
ไอ้กากเอ้ย โหดปะล่ะ
โดนอะไรของเธอครับ เราถ่ายคลิปเล่นๆนะครับจบเมื่อไหร่ผมไปแล้วแหละครับ
ง่ายเงียบ ไม่อยากย้อย
มา ใครอยากตายมา โอ้โหเต็มเลย โอ้โห หลับเลยไม่ไหว แต่ก็คงได้ยินนะเนาะเสียงvrzoอ่ะ คงเปิดซะดังเลย เอาอะไรล่างหาย
One minute left. โอ้แม่เจ้า
โอ้ยเกาะอีกแล้วโคตรเกลียดเลย
ไอ้กากเอ้ย
ก็จบแล้วนะครับผมนะสำหรับโหมดนี้นะครับก็อันดับของเราก็ได้ที่1นะครับผมอันดับ1ด้วยเคส่วน EXP ก็359แล้วก็ point ก็คือ204นะครับผมอยู่อันดับ1นะครับนะ อันดับ2ก็โหเท่าๆกันเลยองค์ชายนะครับแล้วก็เร็วนี้ครับคนนี้ครับผมอ่ะ แล้วก็ตอนนี้ผมก็เวล39นะครับผมเนี่ยโคตรกินดีเลยนะครับผม อ่ะก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะสำหรับเกม toywars เราเล่นเราถ่ายเล่นๆนะครับผมบอกว่าผมจะ มีอะไรแปลกๆไหมใน toywars สำหรับผมเสียงนั่นก็คือเสียง vrzo นี่เองครับ ต้องมีคนถามแน่นอนเลยครับว่าทำได้ไงอ่ะผมขอบอกได้เลยครับว่าผมจะไม่บอกครับ นะครับผมจะไม่บอกนะครับว่าทำยังไงนะครับเพราะว่าผมก็ทำตาม พี่โอ๊ตนะครับนะ เจ้าของแคนลูกนี่เองนะครับผมทำตามเขาแล้วเขาก็บอกมาว่าอย่าไปบอกใครนะอย่างนี้ผมก็เลยขอที่จะไม่บอกอะไรนั้นนะครับทำยังไงผมไม่บอกถ้าอยากได้ไปถามเขาเองนะครับผมนะผมขอไม่บอกอะไรทั้งสิ้นแล้วกันนะครับผมนะหรือให้ดีก็รอให้เขาทำคลิปสอนแล้วกันนะครับผมนะ ก็ เอาละครับนะถึงแม้จะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะสำหรับเสียง vrzo แต่ว่าถือว่าเจ๋งแล้วนะเจ๋งแล้ว นะครับเจ๋งโอเค ก็หมดเวลาแล้วนะครับผมนะเราถ่ายเล่นแค่นี้แหละนะครับผมนะ ก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมโชคดี bye fuck you very much yeah.